ครับสำหรับสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับของเรา ที่ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตา หลายคนอาจจะคิดว่าวิศวกรรมเครื่องกลก็คือช่างกลหรือช่างยนต์นะครับแต่สำหรับเรานั้น วิศวกรรมเครื่องกลก็คือวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับ เราจะนำวิทยาศาสตร์มาสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา ครับเราเรียนรู้วิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับเพื่อนำมาออกแบบเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับ อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นสำหรับภาคครัวเรือนอย่างเช่นระบบปรับอากาศระบบทำความร้อนความเย็นนะครับ ภาคอุตสาหกรรมอย่างเช่นเครื่องจักรอัตโนมัตินะครับหรือจะเป็นปั๊มน้ำในระบบเกษตรกรรมเป็นต้น สำหรับการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับเราจะเรียนทฤษฎีควบคู่กับปฏิบัติเพื่อให้นักศึกษาได้นำความรู้ในห้องเรียนนะครับมาลงมือสู่การปฏิบัติจริงสำหรับรูปแบบการเรียนนะครับเราก็จะมีจัดการเรียนการสอนทั้งวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เป็นภาคปกติแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับภาคสมทบ น้องๆที่จบม.6 นะครับหรือปวช.สามารถสมัครเรียนได้ในภาคปกติสำหรับภาคสมทบวันเสาร์อาทิตย์นะครับน้องๆที่จะสมัครเรียนจะต้องจบในระดับปวส. ช่างอุตสาหกรรมช่างกลโรงงานเป็นต้น ครับสำหรับน้องๆที่สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลศูนย์หันตานะครับจะสามารถประกอบอาชีพวิศวกรเครื่องกลทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับรวมถึงสามารถเป็นผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับงานวิศวกรรมได้นะครับ โดยหลักสูตรของเรานะครับ ได้รับการรับรองจากสภาวิศวกรน้องๆที่สำเร็จการศึกษาสามารถขอรับใบประกอบวิชาชีพจากสภาวิศวกรสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล ตามเงื่อนไขที่สภาวิศวกรกำหนด
สวัสดีครับ ผมชื่ออ้นนะครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่สาขาวิศวกรรมเครื่องกลศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตานะครับ ก็เหตุผลที่เลือกเรียนสาขานี้นะครับ เพราะว่ามีความชื่นชอบในการคำนวณ แล้วก็มีความชื่นชอบในการลงมือทำครับ แล้วก็รู้สึกว่าสาขาที่เลือกเรียนนะครับ มีความตอบโจทย์ต่อ ในตลาดแรงงานในอนาคตนะครับ แล้วก็มีโอกาสมากมายนะครับที่จะเข้ามาในอนาคตทำให้เลือกเรียนสาขานี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ อยู่ชั้นปีที่ 3 จากสาขาวิศวกรรมเครื่องกล ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ หนูก็จะมาพูดถึงมุมมองของนักเรียนทุนนะคะ เรียนดีฟรีค่าเทอมค่ะ ก็ค่าเทอมที่เราได้รับเนี่ยก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของทางบ้านด้วย แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเรียนของเราด้วย ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยก็คือได้ทุนมา3 ปีแล้วค่ะ ก็คือเกรดเฉลี่ย 4.00 ก็ได้ทุนเรียนฟรีค่ะ ก็อยากจะชวน พี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจหรือตั้งใจเนี่ยก็เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีทุนให้สำหรับคนที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็เรียนดีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เรียนดีฟรีค่าเทอมค่ะ